วัสดีค่ะ วันนี้เราสองคนก็มาทานอาหารนอกบ้านเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็มาทานร้านอาหารมาทานข้าวที่ร้านอาหาร มีเมนูอะไรบ้างก็ไปชมกันเลยนะคะ และนี่คือคอหมูย่างนะคะ พี่เขาบอกว่าคอหมูย่างเป็นเมนูที่อร่อยที่สุดนะคะเขาชอบมาก มัมอร่อยมาก ที่ขาดไม่ได้ก็คือข้าวเหนียวนะคะ และเมนูต่อไปที่จะลองทานก็คือ ยำผัวเผลอนะคะ เป็นอีกเมนูที่ต้องลองนะคะ เมนูนี้สำหรับเราสองคนก็ชอบเมนูนี้เป็นพิเศษนะคะ ถ้าท่านใดมาก็ต้องมาลองเมนูนี้นะคะ และเมนูต่อไปเป็นเมนูตำผัวเผลอนะคะ ร้านนี้บอกเลยว่าสั่งได้ตามชอบจริงๆค่ะ ก็คือบอกว่าเผ็ดๆ เมนูนี้แซ่บมากค่ะ โดยส่วนตัวแล้วชอบนะคะ ไม่หวาน และเมนูต่อไปเป็นเมนูที่โปรดของพวกเราอีกเมนูหนึ่งนะคะ ที่ชอบมากๆเลยก็คือ แกงเปลือกค่ะหน่อไม้ ใส่ไข่มดแดงด้วยนะคะ น้ำย่านางข้นๆเลยค่ะ เป็นอีกเมนูที่ห้ามพลาดนะคะ ถ้ามาที่ร้านต้องมาลองนะคะที่ร้านนี้ทางเราไม่ได้สปอนเซอร์นะคะ แต่นี่คือร้านตำกระเทยนะคะ ที่พวกเรามาทาน เป็นเมนูที่แซ่บมาก และนี่ก็ชิ้นสุดท้ายนะคะคอหมูย่างชิ้นสุดท้าย ก็หวานๆไปเลยสิคะอร่อย ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ